ลดมากกว่า 10 โลง่ายๆ ถ้าคุณเข้าใจ 5 เรื่องนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะ เราสลายไขมันได้ยังไงนะ ก่อนอื่นก่อนที่รู้ว่าจะสลายได้ยังไง เราต้องรู้ก่อนว่าเราเก็บสะสมได้ยังไง <laughs> คือร่างกายของเราไม่ได้สะสมไขมันจาก calorie deficit ก็คือว่าแบบเฮ้ยกินมากก็ใช้ใช้มากก็กินอะไรไม่ใช่นะคะ คือร่างกายของเราจะเก็บไขมันหรือสลายไขมันขึ้นอยู่กับระดับอินซูลินนะคะ ถ้าอินซูลินสูงค้างอยู่ตลอดเวลาร่างกายก็จะมีการเก็บสะสมไขมันตลอดเวลา และเมื่ออินซูลินอยู่ในระดับต่ำร่างกายก็จะมีการใช้ไขมัน ดังนั้นถ้าคุณอยากสลายไขมันก็แค่ทำให้อินซูลินของคุณไม่สูงค้างทำยังไงให้อินซูลินไม่สูงค้างก็คือลดการกินแป้งและน้ำตาลลง ลดการกินแป้งน้ำตาลลงเพราะว่าแป้งน้ำตาลเนี่ยจะเป็นอาหารที่กระชากอินซูลินสูงสุดรองลงมาก็คือโปรตีนบวกแป้งนะคะ หรือว่าโปรตีนบวกน้ำตาลพวกนี้ก็จะกระชากอินซูลินสูงเช่นกัน แต่อาหารที่กระตุ้นอินซูลินต่ำนะคะ ก็คือโปรตีนบวกไขมันอย่างเช่น พวกเนื้อสัตว์หรือไข่นะคะ หรืออาหารประเภทไขมันพวกนี้จะกระตุ้นอินซูลินต่ำถ้าอินซูลินต่ำเนี่ยต่อให้เรากินไขมันนะคะ ไขมันนั้นจะนำไปใช้นะคะ และถ้าเรากินมากเกินไปหรือว่ามีการสลายไขมันมากเกินไปนะคะเขาจะหั่นเป็นคีโตนแล้วเผาออกทางลมหายใจทางฉี่เราจะไม่อ้วน เราจะเก็บไขมันได้ก็ต่อเมื่ออินซูลินอยู่ในระดับสูงเท่านั้นนะ ไม่ได้เกี่ยวกับแคลอรี่นะคะอ่ะข้อที่ 2 ก็คือการทำ IF นะคะ หลายคนก็จะเป๋ๆนิดนึงก็คือว่า เฮ้ย ฉันต้องเว้นให้นาน ฉันจะได้ผอม <laughs> ไม่ใช่นะคะ เว้นนานไม่ได้แปลว่าผอมนะคะ ถ้าในวันนี้คุณทำ IF คุณเว้นช่วงการกินแต่คุณไม่ปรับอาหารน่ะ คุณยังกินแป้งกินน้ำตาลฉ่ำๆเลยนะ และขณะที่คุณเว้นน่ะ อินซูลินของคุณสูงค้างร่างกายคุณจะล็อกการใช้ไขมันนะ มันไม่เกิดการใช้ไขมันได้นะคะ คือมันเป็นหน้าที่ของเขาอะอินซูลินก็มีหน้าที่ในการล็อกการสลายไขมันทำให้เราสลายไกลโคเจนสลายไขมันมาใช้ไม่ได้ แต่อินซูลินมันยังค้างอยู่ น้ำตาลมันตกไปแล้วอาหารย่อยไปแล้วน้ำตาลตกไปแล้วคุณก็จะหิวถูกป่ะ พอน้ำตาลตกแล้วไม่มีการเติมไงคุณก็จะหิวสั่นร่างกายก็จะกลัวคุณเนาะเขาก็จะไปสลายกล้ามเนื้อของคุณออกมาแทนเว้ยปรากฏว่าแทนที่จะสลายกล้ามเนื้อมันสลายอะไรคะเอ้ยแทนที่จะสลายไขมันมันก็ไปสลายกล้ามเนื้อของคุณแทนไงมันก็เลยทำให้ระบบเผาผลาญของเราลดลงดังนั้นถ้าเราจะทำ IF ให้เห็นผลจริงๆเราต้องปรับอาหารก่อนทำให้อินซูลินของเราอยู่ในระดับปกติมีขึ้นแล้วก็มีลงในขณะที่อินซูลินขึ้นคือสะสมในขณะที่ลงก็คือสลายถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่อ้วนคุณเข้าใจป่ะแต่ที่มันอ้วนเพราะอะไรเพราะมันค้างอยู่ตลอดเวลาและถ้าคุณมีการเว้นช่วงการกินตอนที่อินซูลินอยู่ในระดับต่ำร่างกายจะเริ่มเอาไขมันเก่ามาใช้และเมื่อไขมันเก่าของคุณเริ่มลดลงน้อยลงน้อยลงเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการ autophagy ได้นะคะ autophagy คือการเก็บเศษซากเซลล์เก่าเซลล์แก่เซลล์เสื่อมเซลล์ซอมบี้ที่มันใช้การไม่ได้เปลี่ยนมารีไซเคิลใหม่มาเป็นพลังงานแบบนี้คุณแล้วมันจะทำให้เซลล์ของเราที่มันเสื่อมแก่เสียมันจะหายไปเว้ยแล้วเซลล์ใหม่ที่คุณกินอาหารดีๆอ่ะเซลล์ที่เกิดใหม่มันก็จะทำให้เซลล์ของคุณเป็นเซลล์เด็ก คุณก็จะย้อนวัยได้ด้วยนะคะ คือ IF มันมีประโยชน์มากเลยนะ แต่ว่าหลายคนทำพลาดเพราะไม่ปรับอาหาร กินแป้งกินน้ำตาล เฮ้ยกูกินได้มื้อเดียวเว้ยงั้นกูจัดแป้งน้ำตาลฉ่ำมาก <laughs> ถ้าอินซูลินสูงค้างกระบวนการ autophagy การสลายไขมันต่างๆจะไม่เกิดขึ้นนะคะนะ ดังนั้นถ้าคุณอยากให้เกิดการสลายไขมันเกิดกระบวนการ autophagy ก็คือคุณต้องปรับอาหารก่อนลดแป้งลดน้ำตาลเพิ่มการกินเนื้อสัตว์ให้มากพออะไรแบบนี้นะคะนะ อันที่3ก็คือการจับคู่อาหารสำคัญมากนะ การจับคู่อาหารเนี่ยถ้าคุณจับพลาดนี่คือพังเลยนะเว้ย <laughs> ถ้าคุณกินแป้งเยอะบวกกับน้ำตาลเยอะมันจะเกิด Randle Cycle ก็คือมันจะบล็อกกันเองเว้ย แป้งก็ไม่ให้น้ำตาลเข้าเซลล์น้ำตาล เอ้ย แป้งก็ไม่ ไอ้น้ำตาลเนี่ยก็ไม่ให้ไขมันเข้าเซลล์ ไขมันเนี่ยก็จะไม่ให้น้ำตาลเข้าเซลล์ เซลล์ก็จะขาดพลังงาน ไอ้ส่วนไขมันกับน้ำตาลที่มันเข้าเซลล์ไม่ได้มันก็จะเก็บในถังไขมันนะคะ หรือถ้าคุณเนี่ยกินน้ำมันนะ กินไขมันนะคะ แล้วก็กินแป้งเยอะๆนะ ไขมันนั้นจะเอาไปเก็บก่อนเลยนะคะ คือร่างกายของเราจะใช้พลังงานได้จากแหล่งเดียวนะ เขาก็จะเอาไขมันไปเก็บก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งมันอันตรายกว่า <laughs> เขาก็จะใช้แป้ง แป้งก็จะไปเก็บในไกลโคเจน ในกล้ามเนื้อ ในตับ แล้วคงเหลือไว้ในเลือดเนี่ยประมาณ 1 ช้อนชาเท่านั้นนะคะ ถ้าเกินกว่านี้ก็จะนำไปเก็บเป็นไขมันเช่นกัน <laughs> คุณก็จะอ้วนเป็น2เท่านะ ไขมันก็เก็บนะคะ แป้งที่เกินก็เก็บอีกเช่นกันนะคะนะ และถ้าในวันนี้คุณอยากลดน้ำหนัก ดังนั้นคุณจะกินแป้งน้อยๆนะคะ แล้วเรากินพวกเนื้อสัตว์กินอะไรเนี่ยให้มากขึ้น ไอ้แป้งน้อยๆเนี่ยเขาจะเอาไปให้อวัยวะที่ใช้ไขมันไม่ได้ สมองส่วนในไต 20% นะคะ แล้วก็เม็ดเลือด เอ้ย ไตส่วนในสมอง 20% แล้วก็เม็ดเลือดแดงนะคะ พวกนี้มันจะใช้ไขมันไม่ได้ มันใช้ได้แต่กลูโคส ซึ่งก็ได้จากแป้งที่เรากินเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละ อย่างสาย low carb อะไรแบบนี้นะคะนะ ส่วนไขมันจากเนื้อสัตว์จากไข่ที่เรากินเข้าไปก็จะนำไปใช้เป็นพลังงานนะคะ และอีกอย่างหนึ่งการจับคู่ที่สำคัญก็คือแป้งและไฟเบอร์ ไฟเบอร์ในที่นี้ไม่ใช่ไฟเบอร์ผงนะคะ หมายถึงพวกผักใบอะไรแบบนี้นะ คุณกินผักใบก่อนแล้วคุณค่อยกินแป้ง นั่นจะลดการกระชากอินซูลินได้นะคะ คืออินซูลินเนี่ยถ้ามันมีการกระชากสูงเนี่ย คือพุ่งเข้าไปเร็วๆเลย คืออย่างเช่นกินข้าวขาว กินน้ำตาล กินแป้งขาว ขนมปังอะไรอย่างเงี้ย ที่มันขัดสีออกก็ไม่มีไฟเบอร์เลยอะ น้ำตาลมันจะพุ่งเร็วมาก มันจะเปลี่ยนเป็นไขมันทั้งก้อนเลย คุณเข้าใจป่ะ <laughs> มันไม่ได้ใช้ยังไงล่ะ แต่ถ้าคุณกินกับไฟเบอร์ กินผักก่อน แล้วเรากินค่อยเนื้อสัตว์ แล้วเรากินข้าวแบบนี้ มันจะมีการเบรกอินซูลิน ก็คือว่าอินซูลินหลั่งไหมหลั่ง แต่ว่ามันค่อยๆหลั่ง มันจะมีการนำไปใช้ได้ทัน พอมันมีการนำไปใช้ได้ทัน มันก็จะเก็บเป็นไขมันในปริมาณที่ลดลง โอเคไหมอ่ะ ข้อที่4 หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนกูกินเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ใช่นะคะนะคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่กระชากอินซูลินเข้าใจป่ะแต่ว่าคาร์โบไฮเดรตมันก็คือคาร์โบไฮเดรตกินเข้าไปก็นำไปเก็บเป็นไกลโคเจนในกล้ามเนื้อซึ่งถ้าคุณไม่ได้ออกกำลังกายไกลโคเจนในกล้ามเนื้อไม่มีทางพร่องนะคะเขาจะใช้ก็ต่อเมื่อคุณไปออก HIIT ไปออกแรงต้านวิ่งหนีเสือวิ่งหนีหมีหรือว่ายกโอ่งยกตุ่มอะไรพวกนี้นะคะเขาถึงจะใช้ไกลโคเจนในกล้ามเนื้อนะจ๊ะถ้าคุณไม่ออกกำลังกายไกลโคเจนในกล้ามเนื้อคุณไม่มีทางพร่องนะคะก็ตัดไปเลยไอ้300ถึง500 กรัมที่เราจะสามารถใช้ได้ตัดออกไปเลยนะคะส่วนไกลโคเจนในตับเนี่ย100 กรัมเท่านั้นนะคะ100 กรัมเท่านั้นซึ่งมันก็ไม่ได้พร่องนะคะนะมันก็จะมีการเติมอยู่ตลอดเวลาแปลว่าที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะใช้อยู่ประมาณ1ช้อนชา เพราะมันจะเหลือคงค้างไว้ในเลือด1ช้อนชาเท่านั้นนะคะนะโอเคไหมไอ้1ช้อนชาตรงนี้ถ้าคุณกินมากเกินไปนะคะมันก็จะกลายเป็นไขมันนะคะดังนั้นก็คือเวลาเรากินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยต่อให้มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนถ้าคุณกินมากเกินไปมันก็จะเก็บเป็นไขมันอยู่ดีนะคะดังนั้นถ้าวิธีการที่แบบเฮ้ยฉันอยากกิน carb เยอะขึ้นคุณก็ไปพร่องไกลโคเจนในกล้ามเนื้อซะพร่องไกลโคเจนในกล้ามเนื้อซะก็อย่างเช่นไปออก HIIT ไปออกอะไรที่มันมีแรงต้านอย่างเงี้ยมันจะช่วยพร่องไกลโคเจนในกล้ามเนื้อคุณก็จะมีพื้นที่ในการเก็บไกลโคเจนเก็บแป้งได้เยอะขึ้นแค่นั้นเองนะคะและข้อที่5นะคะก็คือหลายคนจะเข้าใจผิดว่าฉันกินคลีนเท่ากับผอม <laughs> ไม่ใช่นะคะกินคลีนไม่ได้เท่ากับผอมกินของแคลต่ำไม่ได้ทำให้ผอมนะคะร่างกายไม่รู้จักแคลอรี่นะคุณต้องเข้าใจตรงนี้นะคุณกินคลีนแคลต่ำไม่ใช้น้ำมันอะไรอย่างนี้แต่ถ้าคุณกินแป้งเกินคุณอ้วนคุณกินแคลอรี่ต่ำกินของแคลอรี่ต่ำกินขนมแคลอรี่ต่ำแต่แคลอรี่นั้นทำให้อินซูลินสูงค้างอย่างเช่นพวกน้ำตาลพวกเจลลี่พวกลูกอมพวกขนมหวานต่างๆที่มันมีน้ำตาลสูงแต่แคลอรี่ต่ำว่ามีเยอะแยะมากมายคุณลองไปดูดิ อันเนี้ยพออินซูลินของมันสูงค้างนะเมื่อไหร่ที่อินซูลินสูงค้างร่างกายของเราจะไม่สลายไขมันและคุณกินอะไรเข้าไปมันก็จะเก็บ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 เป็นไขมันแล้วเวลาเรากินของที่มันมีแคลอรี่ต่ำหมายถึงว่ามีน้ำตาลสูงนะคะแต่ไม่มีสารอาหารอะไรเลยเลย <laughs> กูเอาเน้นแคลต่ำอย่างเดียวโปรตีนโปรเตีนแม่งไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะหิวเร็วนะคะนะเวลาอินซูลินสูงค้างคุณกินอะไรเข้าไปมันก็จะกลายเป็นไขมันนะคะอันเก่ายังไม่ทันลงกินเข้าไปอีกแล้วมันก็เก็บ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 ไปเรื่อยๆเราก็จะอ้วนได้โอเคไหมอ่ะสำหรับใครที่อยากฟังแบบเจาะลึกยาวๆเลยนะอ้อจะสอนแบบเจาะลึกเลยนะคะนะหน้าช่อง TikTok นะคะครูอ้อสอนกินนะวันจันทร์วันพฤหัสและวันศุกร์นะคะบ่าย 2 โมงไปฟังกันได้ถ้าใครว่างแต่ถ้าใครไม่ว่างนะคะแต่ว่าเฮ้ยอยากรู้เรื่องนี้อยากลงเทรนเลยจัดสูตรให้ฉันหน่อยอยากลด5กิโล10กิโล40 50กิโลนะคะโดยที่ไม่ได้เน้นกินคลีนไม่ได้เน้นคีโตไม่ได้นับแคลอรี่เลยนะคะไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้อาหารเสริมไม่มีโปรตีนชงใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะนะอ้อจะมีทั้งแบบกลุ่มและแบบเดี่ยวนะคะแบบกลุ่ม 999 บาทนะคะ รอบหน้าจะเริ่มวันที่ 21 เดือน 4 นะคะ แบบเดี่ยวเนี่ยเริ่มได้เลยนะ สนใจก็ทักมาช่องทางนี้เท่านั้นนะ ไม่ทักช่องทางอื่นนะทักช่องทางอื่นเนี่ยอ้อไม่ค่อยได้อ่าน <laughs> ดังนั้นช่องทางนี้เท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ